สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัดลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตรเช้ามื้อนี้ยายหัดพามาชมบรรยากาศซื้อขายสอบถามราคาวัวอยู่ตลาดโคกเจริญอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ตลาดโคกเจริญมันสิเปิดทุกเสาร์วันเสาร์แล้วก็วันอังคารพี่น้องสำหรับเช้ามื้อนี้เป็นเสาร์วันอังคารเด้อจ้าผู้ใดสิเข้ามาซื้อมาขายก็มาแต่เช้าพี่น้องมันเป็นตลาดเช้า <coughs> เดี๋ยวเช้ามื้อนี้ยายหัดก็สิพามา เลาะ ชมบรรยากาศซื้อขาย หรือว่าสอบถามราคาวัวคือเก่านั่นล่ะพี่น้องว่าเช้ามื้อนี้เพิ่นซื้อ ขายกันแบบใดราคามันเป็นแบบใดเดี๋ยวยายหัดสิพาไปเลาะ สอบถามมึงเนาะจ้าว่าแล้วก็ไปกันเลยจ้า งามงามพี่น้องงัวเลี้ยง
ลงไปแล้วก็แล้วงานแล้วเนาะ ตีนขานี่
ของไผล่ะของพ่อทินบ่ พ่อทินของพ่อทินบ่
เสียวุฒิ
นี่พี่น้อง เออ
มันอ่ะเต็มรถหรือมั้งว่า บ่ได้สี่ตัวเด้ ว่าอ้วนนี่ว่ามาขายต่อให้จักตัวนะ ตัว สี่ตัวผูกไว้นี่บ่
ตัวใหญ่ๆพี่น้อง เดี๋ยวสิถามราคาปันฟัง สูงอยู่ประมาณ140พี่น้อง ตัวนั้น140บวกอยู่ดอก <coughs> เดี๋ยวเบิ่งก่อนยายทินเพิ่นเปิดราคาเปิดเท่าไหร่พ่อ
42,000 42,000
สองตัว42,000พี่น้อง สองตัวเด้ สองตัวถ้าแยกเด้พ่อ
แยกกันคือเขา
แยกก็ได้เนาะ อยากได้ตัวเดียวเพิ่นก็แบ่งให้พี่น้อง นี่แต่สองตัวนี่42,000
จ้า
พี่น้อง เดี๋ยวถาม <coughs> เดี๋ยวสิขอเบอร์ติดต่อให้พี่น้อง โอ้คักอยู่เด้พี่ใหญ่ หันย่างอ้อมสองรอบแล้วตัวใหญ่ตัวสูงไหมพี่น้อง เอาขอเบอร์ติดต่อค่ะ
082
082
837
837
4195
4195สนใจโทรหาพ่อทินเด้อพี่น้องเด้อ สนใจโทรหาพ่อทินได้เลยจ้า แต่พ่อควรใส่ละของพ่อควร
แล้วเบิดเลย
โอ้ยเบิดแล้วบ่ป้าดพ่อทินค่ะ
ขายดี
พ่อควรขายดีพี่น้องมื้อนี้เบิดว่าซั่นเด้
ห้าตัว
เบิดห้าตัว
ยังตัวนี้เราจะเอา
บ่
เท่าไหร่พี่ เท่าไหร่
ตัวนี้ขายแล้วลุง
โอ้ขายแล้ว โอ้
เหลือแต่ <laughs> ไปย่างย่างลูกย่าง
แน่ล่ะมันก็ได้ถึง
ย่างย่างเอออุ้ย ของไผแสน
หัวผมนี่แล้ว
อ้ายมึงดูแล้วพี่น้องกันบ่สีมาใส่แหม ขายเป็นกองอีกแล้วพี่น้อง
กองหา
พอควรขาย
31,000
ห้าโตสองสี่ห้า
ถอนนะถอน
เออตัวนี้ตัวผู้พี่น้องนี่ผู้ นี่กระผู้
ขายเหรอนี่ล่ะ
นี่กระผู้ แม่สองตัวพี่น้อง กองนี้เท่าไหร่ก็พอควร
ขาย30,000
30,000พี่น้องหาตัว
กองเนื้อ เฉลี่ยไปตัวละ 6,000
นี่พี่น้อง
6 5 30
ผู้ใดอยากได้รุ่นนี้ไปไว้ก็จังโทรหาพ่อควรเด้อพี่น้องเด้อพ่อควรขอเบอร์ติดต่อนะจ้า
061
061
050
050
3734ครับ
3734สนใจโทรหา
พาพี่เซนเตอร์
ควรเด้อพี่น้องเด้อ
สอบหนึ่งครับ
สนใจโทรหาพ่อควรได้เลยจ้า 13,500พี่น้องเป็นแม่สาวเนาะ
ครับ
เป็นงัวแม่สาวเด้อพี่น้องเด้อกาบเด้อเพิ่น
ดำในก็ห้อง17ครับ
ตัวดำนั่น17
ตัวผู้
ตัวนี้ตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อเปิดไว้17ตัวนี้เปิดไว้ 13,500พี่น้อง ซุ่มหน่อยบ่มีบ่น้อยๆมื้อนี้บ่มีเนาะของหอยเตยพี่น้องค่ะจน
เหยียบเกี่ยวครับยางรองก็สะดวก
แมนบ่
หัวกับหัวจะลงรถ
เอาขอเบอร์ติดต่อค่ะ
082
082
190 190
190
7198
7198 สนใจโทรหาหอยเตยเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยมื้อนี้มาสวยทั้งสิขายหัวอาหารทั้งสิถ่ายคลิปพี่น้อง
ทุกแม่นี่
โอ้ยอันนี้พ่อสุกเอา พอท่านกับเบิดพี่น้อง โอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ เบิ่งรถพี่น้องเบิ่งความถูกพ่อใหญ่ม่อนรถ อ่ะบุกบุกเท้าบุก
ใช่ไข่มื้อนี่
บุกบุกบุก เอา โอ้ยขันแม่นมันเอาไปเบิดเทียเดียวนี่น่ะนะ
ไหน
มาทำแล้ว
ต้องไปหาพ่อควรได้บ่านี่
ฮะ
พ่อควรดิ
ของพ่อควรบ่นี่
แป๊กครับ
ไปเบิดเลยพอดีเบิดโอ้ค่อยๆไปติ เฮ็ดเองพี่น้อง
พี่มุ่นกับว่ามาดิว่าสิไทย
เพิ่นก็ฟ้าเพิ่นไล่สดของเพิ่น แล้วพี่น้อง เฮ้ยชีวิตเกษตรกรฮะ อ้าวบ่ให้ถ่ายเอาในรถว่าซั่นพี่น้องบรรยากาศซื้อขายพี่น้องบรรยากาศซื้อขาย วัวควายอยู่ตลาดโคกเจริญพี่น้อง ดีค่ะ
ค่ะ
ใส่น้อบัดนี้นะ นี่บ่
นี่ค่ะ
โอ้พี่น้องแม่นางหน่อยเท่าไหร่คะนี่
เปิดไว้19ค่ะ
เปิดไว้ 19,000เนาะ
จ้า
19,000พี่น้องมึงดูล่ะ สูงประมาณ127พี่น้อง ความสูง
ค่ะ
มันน้อยอยู่ดอกมัน
เนาะ
น้อยก็เมียน้อยอนาคต
หน่อยอนาคตพี่น้อง เป็นวัวเลี้ยงพี่น้องวัวเลี้ยงนี่ เบิ่งเอาเด้อขาแข็งเพิ่น ราคานี่ต่อรองได้บ่จ้า
ต่อรองได้นิดหน่อยจ้า
ราคานี่ต่อรองได้นิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แม่นั่นแม่นบ่
แม่นเบี้ยลูกค่ะ
อันนั้นแม่ลูกพี่น้องของพ่อใหญ่พวนพี่น้อง นี่แม่ลูกลูกโตผู้เปิดเท่าไหร่พ่อตัวนี้
ฮะ
เปิดเท่าไหร่คะนี่
เปิดไว้29ค่ะ
เปิดไป29,000พี่น้องแม่ลูกลูกโตผู้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ เออหู หูพี่น้องหูหูหูสายหูพี่น้อง
สายหู
เนี่ย สูงอยู่ประมาณ150พุ่นเด้อพี่น้องเด้อ
150แล้วค่ะ
ความสูงของแม่เพิ่น สายหูสวยสวย เป็นงัวลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อ งัวลูกแรกงามๆเลย นี่ ผ้าสีเดียวกับแม่ค่ะ สูงอยู่ประมาณ150ราคานี่ต่อรองได้เด้อจ้าเนาะ เท่าไหร่ก็
ตัวนี้งัวตัวนี้มันกินหัว
29,000ค่ะ
29,000
จ้า
นี่พี่น้อง สายหูงามๆเลย29,000ราคาก็ยังต่อรองได้พี่น้อง
ได้อยู่ค่ะนิดหน่อย
เอาขอเบอร์ติดต่อค่ะ
065
065
16
016
3328
3328สนใจโทรหาพ่อพวนเด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรหา
สว่าง
ในหอยได้เลยจ้า
ตัวนั้น
นี่ของพ่อท่อมบ่
เรียน
เออเพิ่นเปิดเท่าใดล่ะนี่
บ่รู้ค่ะจักเปิดเท่าใดจ้าบ่รู้จะเพิ่น
โอ้แม่ลูกเนาะ
แม่ลูก
แม่ลูกลูกตัวผู้พี่น้องของพ่อทม แต่ว่าบ่เห็นเราจักเล่าย่างไปทางไหน นี่พี่น้องของพ่อทมว่าซั่น เป็นงัวลูกแรกคือกันพี่น้องแต่ว่าเราบ่อยู่จักเราไปไส บรรยากาศซื้อขายอยู่ตลาดโคกจ้าเลย ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะ หลายอยู่เด้พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ยายหัดออกมาสวยพี่น้องงัวยายหัดออกคอก กำลังวืนๆออกจากคอกหมูเช้าแล้วต้อนงัวเข้าคอกอยู่สัวสิได้ออกมา แม่ลูก แม่ลูกงามๆนี่ของไผล่ะนี่ แม่ลูกลูกโตแม่พี่น้องบ่เห็นเจ้าของ จักเจ้าของอยู่ไสเอามันเป็นอีหยังอัน บ่เห็นเจ้าของพี่น้อง ของยายเนี่ยบ่
ครับ
นี่
ว่าพี่
เดี๋ยวเบิ่งของไงเนี่ยพี่น้องกดแล้วคันว่าสันแม่ลูกบ่
ตัวเดียวให้ขายแล้วลูกมัน
ลูกขายแล้ว แม่ใหญ่นั่นเท่าไรสันเปิดเท่าไรบัดนี้
เปิด14ครับ
เปิดไว้14เนาะ เปิดไว้14,000พี่น้อง
อะไรนะ
แม่ใหญ่นี่ เปิดไว้14,000ราคานี่ต่อรองได้บ่พ่อ
บอกมัน
มองขายเลยบ่
ขึ้นมา15เลยขายลูกขึ้นมา
บ่โอ้ยคือมันมา15สิขายลูกว่าซั่น มึงดูล่ะพ่อใหญ่เนี่ยว่าใหญ่เนี่ยมีเบอร์บ่
บ่มีเบอร์เด้
โอ้ยแจกแน่พ่อ เบอร์นั่นญาติแต่ผู้สาวเอาหลาย
สาวออก
โอ้ยมาบอกมา หาให้ผ่านจากได้น้ำเด้ บ่มีเบอร์ว่าซั่นนี่พี่น้องจื้อหนาแล้วไว้เด้อนี่เด้อ
บ้านโคกหลวงรอดนี่ให้ห้อยผู้เดียวนะสองคนห้อย
บ่
สมก็ปล่อยด้วย
ห้อยสมเท่านั้นโอ้ยนี่เบอร์ใหญ่สม พ่อสมขอเบอร์นะ ขอเบอร์นะ เบอร์เจ้านั่นละ
เขาจะได้ผู้สาว
096 415 933สนใจโทรหาผสมเด้อพี่น้องเด้อแต่เป็นหัวใหญ่เนี่ยนั่นละ
เมียเด้อใครผู้สาวสนใจ
หาแน่นั่นดิ
คันผู้สาวสนใจคันผู้สาวสนใจโทรมา
สนใจโทรหายายเนี่ยได้เลยจ้า
ผัวเด้อ
เบอร์พ่อสมแต่ว่างัวยายเนี่ย สวัสดีค่ะพ่อลาน ลูกกลับหนากล่องอยู่ พ่อลานได้หยังแหน่มามื้อนี้
โอ้ยแม่นเบิดครับ
แม่นเบิดนี่ติ
เบิดนี่เอานี่
เอออันแม่ลูกนี่เท่าใดพ่อนี่แม่ลูก
ได้16,500
16,500แม่ลูกได้พี่น้องแม่ลูกลูกตัวผู้ตัวแม่พ่อนี่
แม่ครับ
แม่ลูก ลูกตัวแม่พี่น้อง16,500 16,500พี่น้องนี่
ครับ
โอ้ยยานมันดีสุด
ซุ่มหนึ่งตัวละ21,000ครับ
แต่ตัวละ20,000
21,000ครับมีสี่ตัว
หนึ่งสองสามพูดตัวหนึ่งอยู่กกดูพี่น้อง21,000 21,000นี่พี่น้องไล่ละไล่ละ คุณสี่ตัวเด้อพี่น้องเด้อสี่ตัว หนึ่งสองสามสี่สี่ตัวพี่น้อง เป็นไล่ละเด้อพี่น้องเด้อ
อยากครับซุ่มหนึ่งอีก
ใส่ตัวนี้แม่นบ่พ่อตัวนี้แม่นบ่
ตัวนี้ขายแล้ว
ตัวนี้ขายแล้วนี่เพิ่นขายแล้วพี่น้องบ้า
แม่นก็ซุ่มนี่แหละนี่ซุ่มแม่ลูก
ซุ่มหน่อยนี่เนาะ
กับซุ่มน้อยๆทั้งรถน่ะแม่นหมด
ป้าด สวัสดีค่ะ
ครับ
พี่น้อง อันอยุเสานี่เท่าไหร่พ่อ
เขา คนขายกัน6,000บ่แม่น
บ่โอ้เพิ่นขายไปแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ6,000
6,000ว่าซั่นพี่น้องมึงดูซุ่มพี่ นี่แม่ลูก อันนั้นแม่ลูกเท่าไหร่พ่อแม่ลูกน่ะ
แม่ลูกนี่17,500
17,500 17,500แม่นางนี่เด้พ่อ
แม่นางนี่จะได้บาทเดียว
อยากได้10,000เนาะ นี่แม่นางนี่อยากได้10,000พี่น้อง
ค่าน้ำเสียครับ2,500 เอาแต่ค่าน้ำ
เอาแต่ค่าน้ำเสื้อแม่นบ่
ครับ
2,500 ว่าติ
ครับ
ป๊าด ในรถบักหลายพี่น้องบ้านนี่ ไผอยากได้รุ่นนี้
เริ่มต้นจาก 3,000 บาทครับ
ป๊าด เบิ่งโลดพี่น้อง
เริ่มต้นจาก 3,000
เริ่มต้น 3,000 ตัวนี้บ่นี่ แดงๆ นี่บ่พ่อ
แม่น
เริ่มต้นนี่เนาะ
ครับ เริ่มต้น
ราคาเริ่มต้นมันนี่ก็ขยับขยับขยับขึ้นแม่นบ่
ครับ ฮอดตัวละ 6,000 ครับ
อยู่ในรถนี่สูงสุด
แม่น
6,000 ราคาเด้อพี่น้องราคาสูงสุด
ครับ
6,000
คืองัวปีใหม่ครับ งัววัน งัวที่เป็นสำหรับว่าจัดงานวันเกิด กับปีใหม่
กับปีใหม่
ครับ หาว่าขึ้นบ้านใหม่ยังสิก็ได้อยู่
ได้เนาะ เออ โอ้ย ตัวแดงๆ นี่แม่
ครับ ครับ
เริ่มต้นที่ 3,000 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็ให้โทรหาพ่อรัฐเด้อพี่น้องเด้อ จนฮอด 6,000
แม่นจังซั่น
แม่นเบิดนี่
หลายโพดดอกมื้อนี้
หลายหลายมื้อนี้พ่อรัฐได้มาหลายหลายพี่น้อง มีแต่รุ่นฟันน้ำนม
ครับ
ขึ้นไปพี่น้อง
ครับ รุ่นฟาร์มเลย
เอา หนูขอเบอร์ติดต่อค่ะพ่อ
ครับ เบอร์โทรก็ 083 ครับ
083
131
131
8275
8275 สนใจโทรหาพ่อรัฐเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ เขาเบิ่งในเพจก็ได้เด้อครับเด้อ เพจคนเลี้ยงงัว งัวเลี้ยงคนครับ
จ้า
ครับผมครับ แม่ม่านก็แม่นอยู่
ฮะ
แม่ม่านนี่ก็แม่น
แม่ม่านนี่ก็แม่นแม่นบ่
แม่ม่าน
ตัวดำๆ นี่ก็แม่นแม่นบ่พ่อ
แม่นตัวเนาะ
ห่วย โอ้ย พี่น้องมันดูล่ะ
ตัวนี้
บ่
มันหลุดมาก
นี่แม่ม่านนี่ก็แม่น แม่ม่านนี่พ่อเปิดเท่าไหร่นี่
20,000 ครับ
20,000
แม่น พร้อมคลอดแล้วครับ
พร้อม พร้อมเลยเด้อพี่น้อง เบิ่งนมเพิ่นเนี่ยนะ
ครับ พร้อมคลอดเลย
ใกล้สิคลอด
เกินอาทิตย์แล้วนี่ออก
เออเนาะ
พร้อมคลอดเลย
พ่อใหญ่ถือเสียข้าวอยู่นะ
อันนี้ก็แม่นเนาะ
แม่นครับ แม่นลูก
โอ้ 10 หมื่นเท่าไหร่ก็พ่อ
16,500
16,500 เนี่ยพี่น้อง
เอาเป็นหยัง
16,500 ของพ่อรัฐ เอาผู้ใดสนใจก็ให้โทรหาพ่อรัฐได้เลยเด้อจ้า
ครับผม
คักคักของเรามักรุ่นใด
นี่
เริ่มต้นตั้งแต่ 3,000 บาทขึ้นไปพี่น้อง
ครับ
ราคาเริ่มต้น
เริ่มต้นแต่ 1,500 เด้อนี่
ฮะ <laughs> สนใจโทรหาพ่อรัฐเด้อจ้า